สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Don นะครับ Don นครวงศ์นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตพูดภาษาท้องถิ่นเนอะ นะครับวันนี้ ได้มีโอกาสมาบ้านนะครับ ก็เลยลงมาเล่นมาดูนะครับ
ได้หวานเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่อย
มาดู บรรยากาศบ้านทุ่งนะครับ สมัยเป็นเด็กหน่อยเนาะ แล้วก็พวกอาพวกลุงก็มาหาปลาน้ำพอดี ผมก็เลยแบบแปลงตัวเนียนมาทางเขาเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวยังไงก็รับชมต่อไปนะครับผม นี่นะครับอันนี้คือ พานนะครับพานยังไม่ลงนะครับนี่ยังรวมตัวไม่เสร็จ ส่วนนี้พานการครับเอาโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อย อาการ เบ้าพานการครับนี่ นะครับนี่คือสีสันของบ้านของวงครับผม ทำไมกับว่าให้ลูกหลานดูครับ นี่คือเขาขุดลอก ใหม่นะครับ ขน พวกแหนพวกอะไรขึ้น หมดแล้วนะครับก็เลยมานั่งเล่น เอาบรรยากาศครับวันนี้อากาศดีครับ ท้องฟ้า มีเมฆมีอะไรบอลอนครับ กะโอเคครับผมเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆครับผมอ่านะครับมานี่ตอนนี้นะครับเริ่มลงกันแล้วนะครับ ลงแบบ เดี๋ยวจีอธิบายในการทำนะครับ คือจีเอาอวนนี่นะครับลาก ลากมาเรื่อยๆครับนี่ตอนนี้ลงอวนไปแล้ว ลากไป กักไปจะครึ่งนึงนะครับ
มึงนั่งรับนี่
แล้วก็จีหว่านแหกันนะครับเล่นน้ำคลายเครียดนะครับ นู่นพานครับพานโจครับพานโจขอจกมือยกไม้เด้ง เออนวลครับนี่ครับ พานนิ้วครับพานควนครับ พานไหมครับยกมือเด้งยกมือเด้งบนฟังอ่ะ ไม่ได้ยิน นี่ครับพานแดงครับ นี่พานบัสครับนี่พานจริงครับ
นิ้วก็อยู่หรอก
นู่นคนหนึ่งครับอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลากเซตนะครับเดี๋ยวจีมา ถ่ายดูอีกนะครับเล่นน้ำนะครับวันหยุดนะครับ นี่นะครับกำลังดึงกำลังดึง นั่นครับพานบัดเหยียบหอยแล้ว
ที่เลนมันลึกปลามุดที่เลน
เลือด แล้วอาการว่าขี้เลนลึกขี้ตมลึก
เก็บบอกค่อยๆค่อยๆพักกันค่อยๆพยายาม
เลื่อนมันเลื่อนอุบัติเหตุ ครับได้แผลครับเอาน้ำล้าง เอาน้ำล้างออกแล้วก็ เดี๋ยวเส้นอัด พลาสเตอร์ปิดไว้ ลึกไหมซ้ำผมเมื่อวานนี่แหละ
ไม่ใส่ด้วยโอ้ในเขายังลึกเลย ผ้านี่ก้อยแบะออกมาเกี่ยอีกก็มัน
นะครับเดี๋ยวปฐมพยาบาลให้พานบัตรก่อนครับเหยียบหอยครับเลือด นะครับอุบัติเหตุครับ ครับครับเดี๋ยว นี่นะครับพานจริงอยู่บนฝั่งนะครับ
ตำบ่ตำรอด ถ้ามันตำติดมันตึ๊บเลยมัน
กำลังดึงครับกำลังดึง
ตำรอด เออมันรอดยังไง
อันนี้เกี้ยวเกี้ยวขึ้นโคกเลยเนี่ย
นี่ไปเจอ
โอ้แช่ไปตั้งไว้และกะหวานแห โอเคครับ
ต้องไปเอาว่านแหเอา
ตั้งไว้
หลังว่า
ลากมันบ่ได้ดอกมันบ่เข้าดอก
เขา เมื่อดอก
โอ้หลุมตรงนี้แม่กลัวอยู่นี่เลยช็อต
จะสิลบออกขึ้นหมด หลัก แล้วปลาตองไปบ่ขึ้นตามตูด
มันมันมาแต่นู้นมันมาแต่ทางหลัง
ปลาขาวมันรอด
รอด
น้ำตรงนี้คือลึกเลย
ต้นหนาตัวลึกครับ
โอ้ย คุณนี่ เดียดบัมบัมเล็บไปเขี่ยตามมาดูดู
นี่ครับบรรยากาศ
โอ้สี่คนหรือโคตร
บ้านหนองวงครับ
คนขึง
มาเล่น
คนขึงแข็งเลยวะ
นู่นครับเจ้าของอวน
โอ้บานก็กินยากี่ดอกพอชอบ
พันโจ
มันลึก
ลึกกับบ่มีปัญหา
นักมัก
แค่บับเลยแต่มัน พันวะ
รถดีใส่เลย
มักเลยมักรถดีเลย <laughs> นี่ครับขนาดเจ็บด้วยนี่นะ <laughs> ดูไว้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอลูกพีเอฟเปีย สูตรยาเส้นนะครับตอนนี้คัดเลือดด้วยยาเส้นนะครับสมุนไพรพื้นบ้านนะครับออกมาทุ่งแล้วมันหาของบ่ได้ครับ แต่ว่าเวลาผมนะครับดอนผ่านดอนนะครับ ออกทุ่งนะครับผมติดตลอดเลยครับเพนโซพาสนี่พวกเออนี่นี่นี่นีโอพาสเนาะ ติดตัวตลอดครับ
มันไปอยู่ตัวน้ำ
อ่านะครับ
หอยหอย ลงถือถังไม้น้ำเด้ง มาใส่ฝา
นี่ครับคนก็มาเพิ่มเรื่อยๆครับบรรดาพี่ปานาอากันนี่แหละครับ
มึงดูง่ายมันหอยมัน
นะครับจะติดตามเรื่อยๆนะครับผม
ในแหบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
ถึงรักนี่
ติดลักติดลัก
รักอะไร
ท่วมหัวเลยเด่น
ลักไม่ตั้ง
หวานไหวบ่ทาง
ถอดได้บ่อาทิตย์ หัวเนาะ <laughs> นี่นะครับบรรยากาศนะครับ
บ่ไปนะมันบ่
นี่มาเพิ่มครับพันหน่อยครับโชว์นิ้วโชว์ไม้โชว์มือเรื่องโอ้นี่ครับ
ไม่มาครับ มาให้เขาปักหลักครับ
เออเนี่ยครับ
หาปลากินกันครับ
ครับผมณบ้านหนองวง
แม่นมาหาปลากินครับ เบิ่งวิธีการหาปลาบ้านเขา
เอาฝุ่นเท่านี้คือบ่เห็นฝุ่น
ครับ พอละมั้งผมว่ะ
โอ้ยแหบัดเห็นเลยนี่
กระโดดได้
ไปไกลบ้านอากาศ
โอ้คนนี้โจ๊กออกมาตัวนี้โอ้
ฮะ
เออ
อันนี้มีสองภาษานะครับแต่ว่าผมถนัดภาษานี่นะครับภาษาโคราชนะครับ ก็ขอใช้ภาษาพื้นบ้านในการบรรยายนะครับท่านผู้ชม
พอละปลายังงามเลยนี่ บ่ไปใช้ดอกเบอร์นี่
ไปเลือดแล้ว
เฮ้ยใส่ละ
มาอีกอะกิ่งมาอีก กิ่งมานี่
กระตุกบึบๆเลย
อะไรกระตุก
นี่นะครับ
โอ้หลุนบ่ต้องใช้ลักยากเลยเนาะ
บ้านเฮาครับบ้านเฮาหากินง่ายๆครับ
ครับ ครับเดี๋ยว
บ้านเฮาหากินง่ายๆ
โอ้ยจะว่าไงต่อวัน
มาดูตอนนั้นนะครับเดี๋ยวผมไปปฐมพยาบาลพันบัตรต่อนะครับเดี๋ยวมาถ่ายอีกเนาะ
ทำนี่นี่ไปแดง